ยังกำหนดสติ มาที่ลมหายใจ เข้าออก หายใจเข้าพุทหายใจออกโธ กรณีบางครั้งเรา ในบางครั้งเรา กำหนดสติอย่างนี้แต่จิตใจก็ยังไม่เบิกบาน คำว่าพุทโธนั่นคือผู้รู้ ผู้ตื่นผู้เบิกบาน ด้วยธรรม คือใจที่ มีสติมีปัญญา นั้นพระพุทธเจ้าเป็นสัมมาสัมพุทโธเป็นผู้ ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เองเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน นี่ก็เป็น พุทธะ เราก็จะรู้เหมือนกัน เป็นพุทธะเหมือนกัน พุทธะก็เกิดขึ้นประเทศไทยเกิดขึ้นที่ใจของเรานี้ได้ แต่ก็เรียกว่าสาวกพุทธะ รู้จาก คำบอกสอนจากธรรมะของพระพุทธเจ้า ถ้าใจเรามากำหนดสมถะ หายใจเข้าหายใจออกแล้วจิตเรามันก็ ไม่ตื่น เราก็ต้องมา ตามระลึก ถึงคุณของพระพุทธเจ้าเป็นอารมณ์ เช่นเราระลึกว่าพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์มีพระมหากรุณาธิคุณนั้นกว้างใหญ่ไพศาลหาที่สุดหาที่ประมาณไม่ได้ ใน จักรวาลที่หาที่สุดไม่ได้ นั่นมีเสียงนกตัวน้อยๆร้องอยู่นะ ในมหาจักรวาลนั้นใหญ่โต ฉะนั้น นี่คุณของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ย ถ้าเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้านี่สรรเสริญซึ่งคุณของพระพุทธเจ้าด้วยกันแล้วเนี่ย100 ปี หรือจะเป็นหมื่นๆปีก็ไม่หมด ให้เราตามระลึกถึงคุณของท่านอย่าง มากมาย ถ้าพวกเรานั้นไม่ทำให้รู้จาก ทางเดินเนี่ย เราก็จะเดินทางที่ผิด ต่อไปสู่อบายภูมิ นรกเปรตอสุรกายสัตว์เดรัจฉาน อันนี้คุณของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่พระองค์ได้เสียสละชีวิต เลือดเนื้ออวัยวะ สิ่งที่พระองค์รัก เพื่อที่จะมาเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้านี่หาประมาณไม่ได้ใน พระคุณของท่าน เราตามระลึกไปอย่างนี้จิตใจก็ปิติเกิด อิ่มใจ เราจะระลึกไปถึงความบริสุทธิ์ที่คุณของพระองค์ องค์นั้นเป็นพระ อรหันต์อรหัง เป็นผู้ไกลจากกิเลส เครื่องเศร้าหมองทั้งหลายทั้งปวง เราก็ตามระลึกถึง ไม่มีบุคคลใดในจักรวาล จะเป็นเทวดาเป็นพรหมเป็นมนุษย์ มนุษย์เป็นนักบวชที่มีสมาธิชั้นสูง ไม่มีผู้ใด จะสามารถรู้ได้โดยพระองค์เองเลยรู้ได้โดยตนเอง นี่พระสัมมาสัมพุทธเจ้ารู้ได้โดยพระองค์เอง ทำลาย เครื่องร้อยลัด จิตใจ ของพระองค์ลงได้เด็ดขาด จิตบริสุทธิ์ นี่พระปัญญาคุณของพระองค์นั้น เฉียบแหลม พิจารณาซึ่งธรรมะ เหตุปัจจัยอาศัยกันแล้วเกิดขึ้น ได้อย่างละเอียด เมื่อจิตใจมีความหลง ก็เกิดความปรุงแต่งเกิดสังขารเกิดวิญญาณ วิญญาณประเภทที่ มีตัวมีตน ไม่อย่างตาเราเห็นรูปอย่างเงี้ย ความรู้สึกว่าเราเห็น เกิดขึ้นแล้ว เร็วมากเนี่ย เราเห็นเราได้ยิน มีเราไปตลอด แต่พระพุทธเจ้าแยกได้ว่า เห็นนี่สักแต่ว่าเห็นได้ยินสักแต่ว่าได้ยินเนี่ยจิตของท่านแยกออกมาจาก วิญญาณ จิตท่านเป็นพุทธะ เป็นวิชา นี่เราตามระลึกไปอย่างใดอย่างหนึ่งนั้นจิตก็เกิดปีติ ซาบซ่าน เกิดขึ้นมา ปิติซาบซ่านนี่แหละ เป็นเครื่องหล่อเลี้ยงจิตใจของเราเราให้มีชีวิต ในการสร้างความดีที่เรียกว่าบุญ บุญเกิดขึ้นจากการให้ทาน เราก็ทำกันอยู่เป็นประจำ บุญเกิดขึ้นจากการสมาทานศีล เมื่อเรามานั่งอย่างนี้ก็สมาทานศีลห้าด้วยตนเอง นะบุญก็เกิดขึ้นมาแล้ว อันนี้บุญก็เกิดขึ้นมาจากการที่พวกเรานั่น มานั่งฟังธรรมะ จิตใจก็ผ่องใส นี่ก็เป็นบุญ อาตมาเป็นผู้ให้ธรรมะ ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า นำมาบอกพวกเราก็เป็นบุญขึ้นมาอีก เราต่างคนต่าง ฝึกจิตทำสมาธิหรือว่าภาวนาทำจิตของเราให้มันดีขึ้นให้มันเจริญขึ้น เรามาวัดเข้ามาถือศีลภาวนามาทำบุญภาวนา มานั่งกรรมฐาน สมถะวิปัสสนา คือพัฒนาจิตของเราให้มันดีขึ้น เพราะจิตดวงนี้ของใครของมันเนี่ย มันมีความหลงมันก็คิดไปอีกอย่างหนึ่ง มันมีความรู้ก็คิดไปอีก อย่างหนึ่ง มาจิต คิดให้สุขก็ได้ให้ทุกข์ก็ได้ เพราะฉะนั้นเมื่อเรามาฝึกจิตให้นิ่งให้สงบ เป็นบุญอย่างไร ถ้าจิตเราไม่นิ่งไม่สงบจะเกิดความโลภเกิดความโกรธเกิดความหลงจิตก็เศร้าหมอง แต่เมื่อเรามาดูลมหายใจมาพุทโธ มาตามระลึกถึงคุณของพระพุทธเจ้าจิตเกิดปีติ ก็ข่มเอาไว้ซึ่งความโลภความโกรธความหลงได้ จิตก็ผ่องใส เป็นอารมณ์ของกุศลคือความฉลาด เมื่อจิตผ่องใสไปมากๆแล้วมีความสงบเนี่ย เรามามองธรรมชาติจะเป็นต้นไม้ภูเขา กิ่งไม้ใบไม้ที่ร่วงหล่นลงมาก็จะมองเห็นเป็นธรรมะ ยังความไม่เที่ยงแท้เปลี่ยนแปลง ถ้าจิตของเราไม่สงบมองมาแล้ว ก็เกิดหน้ารำคาญเหมือนกัน ใบไม้กิ่งไม้มันร่วงมามากๆเราก็ต้องมาเก็บมากวาดเสียเวลา เสียแรง อันนี้ก็มองที่มันจะเป็นทุกข์ ไม่มีปัญญา ว่าธรรมชาติเขาเป็นอย่างนี้ แล้วร่างกายของเรามันเป็นหวัดคัดจมูกหรือภูมิแพ้ มีความหิวมีความกระหายก็รู้ว่าธรรมชาติของร่างกายเป็นอย่างนี้ แล้วก็ยอมรับนับถือความเป็นจริงของสังขารรูปสังขาร ว่ามันไม่แน่ไม่เที่ยงอย่างนี้เอง ที่ว่าภาษาวกเข้าใจในธรรมะเห็นธรรมะก็คือเห็นธรรมชาติเห็นความจริง เห็นความเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไป นี่ว่าปัญญาเกิดขึ้นมา อันนี้แหละบุญเกิดขึ้นมาจาก จิตที่สงบจิตที่มี ปัญญา จิตก็ไม่ทุกข์ หรือพวกเราทำบุญกันแล้วต่างคนต่างก็อนุโมทนาซึ่งกันและกันนับสาธุสาธุสาธุ ดีแล้วดีแล้ว บุญก็เกิดขึ้น พระท่านให้พรจบพวกเราก็สาธุ ก็แปลว่า ขอให้สมดังคำที่ท่านให้พร รับพร เราไม่นิ่งเราสาธุก็คือว่าที่พระเจ้าประสงค์ให้พรนั้นน่ะขอให้เราสำเร็จดังนั้น แล้วก็สาธุคำว่าสาธุนี่ ก็เป็นคำอนุโมทนาบุญซึ่งกันและกันด้วย หรือทำบุญแล้วก็แผ่ส่วนบุญให้กับคนอื่นอีก เราไม่หวงบุญเอาไว้คนเดียว แผ่บุญไปให้ สูงสุดถึงภวัคคพรหมต่ำสุดถึงโลกันตนรก เทพบุตรเทวดาเทพธิดาพรหม ทั้งหลายนะเราก็อุทิศให้ บุญนี้ขอให้ท่านอนุโมทนาด้วย ในความเต็มใจ ที่จะมอบบุญให้กับ ทุกๆชีวิตจิตทุกๆดวง จิตใจจะมาเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่มีเมตตากรุณานั่นเอง ก็เราทำบ่อยๆ เราทำบ่อยๆบุญก็เกิดขึ้นบ่อยๆในใจของเรา แล้วเรามาวัดอีกก็ช่วยกันขวนขวาย ช่วยเหลือ กิจการงานต่างๆของวัดที่เราทำได้หรือสาธารณประโยชน์ เราก็ช่วยกัน อย่างนี้ใจก็ เป็นบุญ และข้อสำคัญจิตของเรานั้นต้องทำให้มันถูกต้องมีความเห็นที่ถูกต้อง เชื่อเรื่องของกรรมเรื่องของบุญของบาป ชาติหน้ามีจริง สวรรค์มีนรกมี ภพมนุษย์นี่เราก็รู้อยู่แล้ว นิพพานก็ต้องมี คราวนี้นิพพานเนี่ย อยู่ที่ไหนนะ นิพพานถ้าบอกไม่ได้เป็นภพ ถ้าพรหมก็ดีเทวดายังเป็นภพอยู่ เป็นภพก็คือจิตก็จะไปเกิดที่นั่น แต่นิพพานนี้มันไม่เป็นภพถ้าเป็นภพก็จะมีการเกิด ใจที่ไม่ยินดีใจที่ไม่ยินร้ายใจที่ว่าง ใจที่วางจากความยึดมั่นถือมั่นได้ชั่วคราว ตรงนั้นแหละจิตของเรานั้น เป็นตทังคะคือนิพพานได้ชั่วคราวเหมือนกัน เราก็ฝึกจิตทำให้ความเห็นถูกต้องปัญญาเกิด ทำใจให้ผ่องใส ในชั่วคราวก็เราก็จะเข้าใจว่าตรงนี้คือนิพพานชั่วคราว ซึ่งก็จะเกิดขึ้นกับเราได้ในชีวิตประจำวัน ถ้าเราสามารถ วาง อารมณ์ทั้งหลายได้ ปัญญาเราเกิด จิตคือผ่องใส อิ่มเอิบ มีสมาธิเกิด นี่ปัญญาเกิด เราก็ฝึกอย่างนี้ ถ้าเราทำไปเรื่อยๆนั้นนะ ความสงสัยในการปฏิบัติจะลดน้อยถอยลงไป ในเบื้องต้นเนี่ยจิตนี่มันก็สงสัยทุกเรื่อง เพราะยังไม่สงบ ความสงสัยมันก็เป็นตัวอุปสรรค มากลางมากั้นจิตไม่เกิดสมาธิ แท้ที่จริงนะครูบาอาจารย์ก็สอนง่ายๆนะ เอาเดินไป บิณฑบาตก็พุทโธไป เราทำงานก็พุทโธไว้ ถ้าเราพุทโธอยู่จิตเราก็ไม่คิดเรื่องอื่นเนี่ย ถ้าพุทโธมากๆขึ้นในแต่ละวัน เป็นหมื่นๆครั้งจิตก็สงบ พอจิตสงบนิ่งพุทโธไม่มี เราก็มองเห็นธรรมชาติได้นะ ความหมายเป็นอย่างนั้น การภาวนาทั้งหมดต้องการให้จิตสงบนิ่งเนี่ย เป็นสำคัญ เราจะได้พิจารณาเห็นจิตที่ไม่ยินดียินร้าย ตรงนั้นเป็นทางที่เราจะได้เข้าใจในธรรมะ นั่นเอง ให้เราฝึกจิตกัน ฆราวาสก็ฝึกได้ เพราะสิ่งที่เรามีอยู่ทุกวันนี้เช่นเรามีทรัพย์ทรัพย์นี่ไม่ได้ส่งความสุขหรือปิติให้เกิดขึ้นได้ นะได้มาแล้วก็ดีใจ ก็เก็บเอาไว้ ถ้าไม่ใช้มันก็มันอยู่อย่างนั้นนะไม่เกิดประโยชน์ มียศตำแหน่งถ้าเอามาสร้างความดีก็เกิดประโยชน์ เอามาสร้างความไม่ดีก็เกิดโทษ เพราะฉะนั้นเราก็จะต้องมีชีวิตอยู่ในปัจจุบันนี้ สร้างสติสร้างปัญญากันอยู่ในปัจจุบัน ฝึกจิตอยู่ในปัจจุบัน ถ้าจิตเราปรุงแต่งไปในอนาคตก็เราจะไม่พบกับปัจจุบันจะไม่สงบ พยายามฝึกฝนอบรมในเรื่องของสติสมาธิ ปัญญาเรามาพบผ่านกับธรรมะ ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าในชาตินี้ อย่าปล่อยโอกาสให้หมดไป พยายามเถอะ การหาเลี้ยงชีวิตเราก็ต้องทำไปควบคู่กันไป สร้างบุญสร้างกุศลเอาไว้ในใจของเราก่อนที่จะจากไปจากโลกนี้ ซึ่งทุกชีวิตก็รู้อยู่แล้วว่ามันอย่างไรก็ต้องไป อยู่ไม่นาน ผู้มีปัญญาจะมองเห็นก็ไม่ประมาท ผู้ไม่มีปัญญาก็ยังหลงไป อยู่ในวัฏสงสารนั้นยาวนานหาที่สุดไม่ได้แล้ว นั่นพระพุทธเจ้าบอกว่าวัฏสงสารนี่ มันจะสิ้นสุดทางไหน มองไปข้างหน้าแล้วมันไม่มีสิ้นสุดเลย ที่เกิดมาแล้วมันก็นานนัก เพราะฉะนั้นชาตินี้พยายามทำเถอะ ให้เราเข้าใจในธรรมะให้ได้ ขอให้เจริญในธรรมทุกการทุกท่านนะครับ รับพร